เออ ล่าชอด
อ่ะห้าสี่
อ่าไป
ไป
สามสองวันนี้มาในลุคของ
ก็พยายามจะให้ดูเป็นแบบ เอ ไอ ให้ได้มากที่สุดค่ะ
เอ ไอ
เออเออ
อ่าเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้น่าสนใจยังไงบ้าง
จริงๆ ตอนแรกก็ยังไม่ได้แบบตื่นเต้นมากขนาดนี้ พอเราได้ดู teaser แล้วก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ เพราะว่าเห็นทั้งฉากทั้งแบบว่าทีมงานก็คือเป็นคนไทย แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจด้วย
อืมรอดูเลยไหมคะบอก location ก็คือแบบไทยเยอะเลย
รอดูรอดูเพราะอย่างอย่างที่เขาบอกตอนแรกก็คือสถานที่ท่องเที่ยวบางที่คือหนูยังไม่รู้เลยอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งได้ด้วย
อืม อื
อ่ะฝากหน่อยสำหรับคนที่ชอบหนังแอคชั่นไซ
ม ฝากหน่อยค่ะวันที่ยี่สิบแปด
ได้ค่ะ
ไฟ
ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ก็ฝากเรื่อง The Creator ไว้ด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฟ้าว่า เอ่อน่าจะคุ้มแค่ ซี จี นะคะ ก็คุ้มมากๆแล้ว แต่ว่าอันนี้คือไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องของเครื่องเสียงก็กระหึ่มเพราะฉะนั้นต้องมาดูที่โรงเท่านั้นค่ะ
อืม
ขออนุญาตถามถึงประเด็นดราม่านะเรื่องกระโปรงอ่ะเกี่ยวกระโปรงอ่ะเล่าหน่อยยังไง
เออ เออยังไงเล่าหน่อย
ได้เลย แต่ว่า จริงๆก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนละกันนะคะ ขออนุญาตขอโทษทางเอ่อ Miss Grand Cambodia แล้วก็แฟนคลับที่ Cambodia ด้วย เพราะว่าจริงๆภาพมันก็ออกมาค่อนข้างที่จะดูไม่น่ารักจริงๆแหละ อันนี้เราเราก็รู้ตัวนะ แต่ว่าอยากให้เข้าใจถึงเจตนาของเราว่าเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น
เจตนา
เพราะว่าเราไม่ได้อยากจะมีปัญหากับแบบว่าประเทศ Cambodia อยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะเรายังมีงานที่จะต้องไปทำแล้วก็มีแฟนคลับที่นู่นค่อนข้างเยอะด้วย
ด้วย
แล้วก็กับตัวน้องนาโนเองนะคะ Miss Grand Cambodia อะไรเงี้ย จริงๆมันมีประเด็นมาตั้งแต่เรื่องของการได้รับไหว้นู่นนี่นั่น ซึ่งต้องบอกจริงว่าแล้วแต่สถานการณ์ในบางทีอ่ะเราไม่ได้เจอน้องแค่ช่วงนั้น จริงๆเราเจอตั้งแต่ตอนเลิกงานแล้ว ก็มีการแบบรับไหว้ก็ต้องขอบคุณที่มีแบบภาพ เอ่อจากแฟนคลับที่ถ่ายไว้ได้ว่าแบบเออเราได้รับไหว้แต่แค่บางทีแบบมุมกล้องบางทีก็ทำให้คนเข้าใจผิดได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นประเด็นเข้ามาว่าแบบ พอมันมีภาพที่เราใช้เท้าเขี่ยกระโปรงบอกว่าเราไม่ถูกกับน้องหรือเปล่าคือจริงๆจะบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะก็คือถ้าให้อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือถ้าหลายๆคนได้เห็นวันนั้นก็จะเห็นว่าฟ้าใส่วิกเนาะ
อืม อืม เออ อื
เราไม่ได้ล็อกมงกับกิฟด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นการใส่แบบวางก็คือเพราะฉะนั้น โชว์ที่เดินมันคือ finale เราไม่ได้เดินคนเดียวแล้วก็มันมีคนที่เดินต่อเราติดๆเลยนะคะถ้าจะได้เห็นในคลิปอะไรเงี้ยเหมือน มันเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีการสะบัดผ้าแล้วก็ถ้าดูในคลิปคือเราจะมีการฉุดคิดแป๊บเดียวแต่มันเป็นช่วงวิประมาณแบบวิถึงสองวิว่าเอ้ยเราจะเอาเอายังไงต่อซึ่งถ้าเราก้มก็คือหนึ่งชุดเราไม่สะดวกเพราะว่าเราชุดเรามันแหวกตรงช่วงอก
มันลง
นะคะแล้วก็ อันดับสองก็คือเรื่องของมงเพราะว่าถ้าสมมติเราก้มหรือเราขยับเยอะอะไรอย่างเงี้ยมงเราอาจจะร่วงได้ซึ่งในหลักการเป็นนางงามแล้วอ่ะการ on stage ก็คือ มงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าสมมติว่าภาพมันออกมา มงร่วงอันเนี้ยมันจะดูไปว่าเราไม่ไม่มืออาชีพซึ่งจริงๆนะหลายคนได้ติดตามเวลาที่ฟ้าเดินชุดยาวๆอ่ะฟ้าจะใช้เท้าอ่ะในการสะบัดชุดอยู่แล้วซึ่งเป็นเป็นปกติสำหรับเราอะไรเงี้ยแต่ พอเราใช้กับคนอื่นมันก็เลยอาจจะดูแบบไม่น่ารักอันนี้ก็ต้องต้องขอโทษจริงๆแล้วก็น้อมรับทุกคำทุกคำติเราก็จะเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปในการแก้ไขอะไรเงี้ยในการ on stage ซึ่งเราก็ได้มีการทักไปหาน้องแล้วตั้งแต่เราเห็นข่าวเราก็รู้สึกว่าแบบเออเห็นคลิป ก็เลยทักไปหาน้องนาโนว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่สบายใจอะอย่างน้อยคือเราห่วงความรู้สึกของน้องก่อนว่าแบบ พี่ขอโทษจริงพี่ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะอะไรเงี้ย
น้อง
ซึ่งน้องก็ทักกลับมาเป็นภาษาไทยค่ะว่าแบบว่า
แล้วทางเขาว่าไง
พี่ฟ้าหนูก็ต้องขอโทษพี่ด้วยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะสะบัด
ก็มาไปโดน
ไปโดนแบบมามาตรงหน้าเราอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็กลัวเราเสียความรู้สึกเราก็กลัวเขาเสียความรู้สึกท้ายที่สุดก็เลยได้คุยกันแล้วก็เราบอกเออไม่ต้องคิดมากไว้ร่วมงานกันใหม่อะไรเงี้ยซึ่ง
ฟ้ารู้สึกไงบ้างมันเป็นแค่คลิปช่วงสั้นๆใน TikTok แต่คนก็จับเป็นประเด็น
แต่ว่ามันพอเราลงหนักเหมือนกัน
เขาไม่ได้ดูทั้งหมดเขาไม่ได้ฟังว่ายังไงเรารู้สึกเสียใจไหมที่เขาตัดสินแค่คลิป
ไปแล้ว
หนูหนูไม่ได้เสียใจที่คนว่าแต่หนูว่าแค่ห่วงความรู้สึกของน้องมากกว่าแล้วก็ห่วงความรู้สึกของคน
สั้น
Cambodia ว่าเขาว่าเฮ้ยเขาจะคิดว่าเราแบบไม่ไม่ให้เกียรติน้องเขาหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆเจตนาของเราก็คือไม่ไม่ได้คิดแบบนั้นมันแค่เป็นการแก้ไขสถานการณ์ช่วง หนึ่งถึงสอง วิอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยภาพมันก็เลยออกมาแบบนั้น
อืม
จริงๆเรากังวลเรื่องความมีปัญหาระหว่างประเทศด้วยใช่ไหม
เราต้องต้องไปร่วมงานกับ Cambodia อีกเยอะมากๆไหนจะคอนเสิร์ตไหนจะพรีเซนเตอร์ด้วยไหนจะงานต่างๆซึ่งเราก็มีแฟนคลับที่นู่นแบบค่อนข้างเยอะเราก็ห่วงความรู้สึกเขาว่าแบบ
อืม
เออเพราะว่าบางคนก็เข้าใจส่วนบางคนที่แบบแฟนนางงามอาจจะไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจไปเลยซึ่งมันก็เป็นภาพลักษณ์ต่อๆจากเรื่องการรับไหว้นู่นนี่นั่นแต่ก็ได้แต่ อธิบายตรงสื่อตรงนี้เราก็เก็บมาหลายวันเพราะว่าไม่อยากไลฟ์ไม่อยากพูดถึงแบบว่าประเด็นตรงนี้หรืออัดคลิปหรือโพสอะไรเพราะเราก็อยากให้มันดูแบบเป็นการตอบที่ดูเป็นทางการที่สุดซึ่งเราก็อยากจะขอโทษเขาด้วยอะไร
จริงๆอย่างดราม่าที่มันแบบไม่ไม่ค่อยดีมันมีเยอะไหมคะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเราอะไรแบบ
มาแบบมาว่าเรา
จริงๆก็ไม่ไม่ไม่เยอะนะคะเท่าที่หนูเห็นส่วนมากประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเข้าใจเราว่าแบบเฮ้ยมันคือการแก้ไขสถานการณ์ณเวลานั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ทางทางองค์กรเองเงี้ยเขาก็เข้าใจว่าแบบนางงามกับการเตะสะบัดผ้าอะไรเงี้ยแล้วเราต้องเราต้องเลือกระหว่างมงกุฎกับผ้า
อืม
ซึ่งเราก็มองว่าเท้ามันก็ไม่ใช่ของต่ำอะไรอะสำหรับเรานะเพราะนางงามแล้วเท้าก็เป็นสิ่งที่แบบว่าสำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือหนูมองว่า แล้วกล้องมันก็เดี๋ยวเราไม่คิดได้ไงว่าตอนที่เราแบบว่าสะบัดกระโปรงแล้วคือกล้องมันจะ pan มาที่เราเพราะว่ามันเป็น
มันจะจับไป
finale อะไรเงี้ยแต่ก็น้อมรับทุกคำทุกคำติค่ะ ไม่เป็นไร
แอบกังวลไหมคะว่าต่อไปนี้เรากระดิกตัวนิดนึงอาจจะแบบว่าเอ้ยโดนดราม่าโจมตีอีกแล้ว
จริงๆเครียดไหมกับกับประเด็น
ไม่ไม่ได้กังวลค่ะเพราะรู้สึกว่า มันเป็นอย่างนี้มานานมากๆ แล้วก็คุ้นชินกับการแบบมีดราม่าแล้วก็มีทั้งคนรักแล้วก็คนที่แบบเขาไม่ชอบมันเป็นเรื่องปกติ
ที่จริงพอมันมีดราม่ามันกระทบจิตใจเรามากแค่ไหนหรือว่าฟ้าเลือกมองยังไงกับมัน
คือจริงๆพอเราเราเรามองถึงปัญหาก่อน แล้วพอเราแก้ปัญหาว่าสิ่งแรกที่เราควรจะนึกถึงเลยก็คือ น้องแคมโบเดียอะไรเงี้ยน้องนาโนอะไรเงี้ยพอเราทักไปขอโทษเขาแล้วเขาก็เข้าใจเราเราเข้าใจเขาก็คือจบละส่วนคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยคนที่จะตัดสินเราแค่ช่วงวินาทีสั้นๆก็หนูก็รู้สึกว่า ปล่อยได้แล้ว
หรือว่ามันยิ่งสูงมันยิ่งหนาว
ค่อนข้างที่จะ ก็อาจจะด้วยอาจจะด้วยค่ะ เพราะว่าหนูเข้าใจนะ คนมันแบบว่าให้ความสำคัญ ทุก เขาเรียกว่าทุกเสี้ยวเลยในการที่เราจะ on stage หรือว่าอยู่ในแสงหรืออยู่อะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบระวังมากขึ้น
ณวินาทีนั้นตอนที่
มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยไหมคะ
สะบัดไปเสร็จแล้วอ่ะฉุกคิดว่าเอ้ยจะดราม่าไหมหรืออะไรเงี้ย
ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
จังหวะนั้น
ณบนเวทียังไม่ได้คิดค่ะ ตอนบนเวทีไม่ได้คิด เพราะว่าหนูก็ จริงๆแต่กล้องมันไม่ได้จับ ก็คือตอนหลังจากที่สะบัดเอ่อกระโปรงไปแล้วเนี่ยเราก็มีการหันไปมองน้อง ซึ่งเราก็แบบ
อ่าฮะ
จริงๆก็น่าจะรู้กันตั้งแต่บนเวทีแล้วอะไรเงี้ย
แต่ก็มีเหมือนทีมงานรีบขึ้นมาจัดแจงให้ใช่ไหมลูก
ใช่ใช่เพราะว่าจริง ๆอ่ะภาพมันเหมือนหนูเหยียบไว้ แต่ว่าจริง
อ่า
ๆ คือเราสะบัดแล้วมันติดมันเกี่ยว
เกี่ยวนิดนึงอืม
ทีมงานก็เลยมาช่วยเอาออกให้
ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้ขาเขี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็เหยียบ
อ๋อมีสองอย่างก็คือเรื่องของหน้าอกที่มันจะออกมา
เออ
แล้วก็เรื่องของมง
ไม่หมายถึงว่าถ้าถ้าสมมติ
ไม่เออถ้า
หมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าตอนนั้นเราไม่
มันภาพมันเกะกะอยู่อ่ะ
เออไม่ได้
เอาขา
เออ
เอาขาเข้าไปสะบัดออก
สะบัดออก สถานการณ์ต่อไปที่มันจะต้องเกิดขึ้น
หรือมันต้องเดินหรือมันต้องเหยียบมันต้องเหยียบ
หนูว่าลื่นมันลื่นแน่นอนมันลื่นแน่นอน
เออ
เพราะว่า area ข้างๆ เรามันไม่มี เพราะว่าคนต่อไปเขาเดินมาติดๆในการที่เราจะขยับมันก็ไม่ได้
อ่า
เพราะว่ามันมีคนอื่นๆต่อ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 กันมา
อืมอืมจริงๆพอ
เราถ้าถ้า
มันต้องแก้ที่ตัวเราเลยอะ
เออ
ถ้าเราไม่ไม่ณตอนนั้นอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าคนอื่นก็รอ
คือมีสองทางเลือกคือไม่เหยียบก็เขี่ยออก
ใช่
อย่างนี้ฟ้าถ้าครั้งต่อไปมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เรามีเตรียมแผนสองไหมหรือว่าฉันต้องมีวิธียังไง
อืม เอออาจจะไม่กล้าขยับแล้วไหม
เออ
หรือว่าจะต้องโหพูดยากเลยอ่ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นโชว์เดี่ยวหรือ
เออ
เออ
โชว์สองคนอ่ะ มันสามารถแบบมี area ในการแก้ได้
ได้
แต่พอมันเป็น finale ที่มันมันมีหลาย
ใส่
เรียงกัน
คนนะมัน control ยากนิดนึง
อืม
แต่ก็จะระวังให้มากขึ้น
พื้นที่จำกัดใดๆด้วยเนาะ
อาจจะ ถ้าเป็นรอบหน้าก็คืออาจจะแบบ แต่ภาพมันก็จะออกมาไม่สวยไง ถ้าเรารอให้ทีมงานมาเขี่ยให้มันก็ภาพมันก็ไม่ได้อีกอะไรเงี้ย
เออ
เพราะเราจริงๆ เราแค่นึกว่าแบบว่ากล้องมันไม่ได้ pan เราก็รีบแบบ
อืม
แต่กล้องก็คือรีบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออตอนนี้สบายใจขึ้นไหมคะพอพอได้เคลียร์แล้วได้บอก
ได้อธิบาย
สบายใจสบายใจค่ะ ก็หลังจากที่พอเริ่มมีดราม่ามากขึ้นเรื่อยๆจริงๆหนูก็เลือกที่จะแบบไม่อ่านดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่ควรจะเข้าใจมากที่สุดคือเราขอโทษไปแล้วแล้วเขาเข้าใจก็คือจบ
อืม
มันบั่นทอนไหมตอนที่แบบดราม่า
อืม
โอ้ยชินแล้วว่า
ถาโถมมาสองสามวันเออ
ชินแล้วก็หนูก็เลยเลือกที่จะแบบว่าอ่ะสมมติว่าเราไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จัก
อ่า
เราเราก็อาจจะมีคิดเหมือนกันว่าแบบเออพอภาพมันก็ออกมาแบบ
หน่อยหน่อย
ไม่น่ารักจริงๆ
อืม
อืม
โอเค
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ตอบแบบไม่ต้องถามอะไรต่อ
เออคำถามแรกอะ
ยาว